สวัสดีครับผมศุภสินคลีนิคเกษตร กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆสำหรับการปรับตั้งคาบูเลื่อยยนต์ 3800 กันนะครับ ก่อนไปดูกันกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับเลื่อยตัวนี้ก็ได้ทำการล้างคาบูมาแล้วนะครับ เลื่อยรุ่นนี้เป็นเลื่อยรุ่นตัวเล็กนะครับ ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อ robota นะครับ หลายท่านอาจจะทำการถอดล้างคาบูมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะปรับตั้งยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับคาบูรุ่นนี้มีตัว L แล้วก็ตัว H นะครับ ตัว L คือ low H ก็คือ high นะครับ High คือรอบสูง Low คือรอบต่ำนะครับ อันดับแรกคิดไม่ออกหมุนเข้าไปให้สุดก่อนเลยครับ ทั้งสองตัวครับ อันนี้เป็นคาบูตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับ ให้ดูที่ปากของน็อตนะครับ ที่เป็นไขควงแบนนะครับ ให้นับออกไปทีละครึ่งนะครับ ทั้งสองตัวนี้จะหมุน1รอบครึ่งทั้งสองตัวนะครับ ครึ่ง 1ครึ่ง หมุนรอบครึ่งทั้งสองตัวนะครับทำเหมือนกัน ถ้าคาบูที่มันปกติใช้ได้ปกตินะครับ คือหมุน1รอบครึ่ง แล้วลองสตาร์ทดูมันก็จะได้เลยนะครับ แต่ถ้าตัวไหนที่มันไม่ปกติหน่อยก็ จะต้องมีการปรับจูนบ้างนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองปรับตัวจริงกันดูนะครับ ผมไม่ขออธิบายในทางทฤษฎีแบบเจาะลึกนะครับ ผมขอเน้นปฏิบัตินะครับ หมุนเข้าให้สุดแล้วหมุนออกมารอบครึ่งนะครับ ทั้งสองตัว บาร์ได้ครับ บาร์11ครับ แล้วที่เหลือก็ ลองปรับดูครับ โอเค อันนี้ก็ถือว่ารอบพอดีนะครับ ถ้าปรับขนาดนี้ก็แสดงว่าคาบูปกตินะ ต้องลองไปตัดดูนะครับ เดี๋ยวจะปรับตัวไฮเข้าอีกครึ่งรอบนะครับ พอเลื่อยแล้วมันเป็นอืดๆ พอลองตัดดูแล้วผมเพิ่มตัวไฮเข้าไปอีกครึ่งรอบนะครับ เพราะว่าเวลากดใส่ไม้แล้วเหมือนมันไม่มีแรง ให้ปรับที่ตัวไฮนะครับ เพราะว่าเวลาเรากดเลื่อยแล้วมันต้องใช้รอบสูง แต่ถ้าหากว่า เดินเบาปล่อยแล้วมันดับ ให้ปรับที่ตัวตั้งคันเร่ง ถ้าตั้งคันเร่งสูงแล้วมันยังไม่ได้ก็ให้หมุน ที่ตัว L นะครับ ตัวโลให้หมุนเข้านะครับถ้าหมุนเข้าแล้วพอเบิ้ลมันจะมีอาการวูบให้ถอยตัว L ออกมานะครับ แต่อย่างไรก็ดีก็ ให้ลอง จิ้มจิ้มแล้วลองปรับดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเลื่อยบางตัวมัน อาจจะปรับไม่เหมือนกันนะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วให้ปรับที่รอบครึ่งก่อนนะครับ แล้วลองไล่ปรับจูนดู โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อย หรือว่าถ้าผิดพลาดอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีรับฟัง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า จะนำความรู้และเทคนิคดีๆอะไรมาฝากนั้นโปรดติดตามคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ